สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายสักใบค่ะ นี่พี่แก้วนะคะ หลังจากที่ ท้องเสียนะคะ ตอนนี้พี่แก้วหายเป็นปกติแล้วนะคะ หายเป็นปกติแล้ว ก็ถ่ายเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังให้กินเป็นอาหารอ่อนๆนะคะ เป็นผลไม้ เอ้ย เป็นต้นไม้อยู่นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ชุดคลุมช้างนะคะ ชุดช้างสวยๆ กับแยงช้างสวยๆ เสร็จแล้วนะคะ จากพี่พิมพ์ชนกนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็สนับสนุน ค่าชุดแล้วก็ค่าแยงช้างจำนวน 10,000 คะแนนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ พาพี่แก้วอาบน้ำนะคะ ใส่ชุดแล้วก็ใส่แยงช้างให้ได้รับชมกันนะคะ ว่าจะ หล่อจะเท่ขนาดไหนนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ คุณตาก็ พา แม่ใหญ่อาบน้ำนะคะ แม่ใหญ่ทองคูณ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะคุณพ่อ อาบน้ำเย็นๆหน่อย โอ้โห แล้วสุพรรษาก็อาบน้ำอยู่นะคะ ได้ยินแต่เสียง แม่ใหญ่ก็ขัดไป ขัดตัวไป ตรงนี้ก็คือที่ขัดตัวของเรานะคะ ที่ พ่อพ่อแม่แม่สนับสนุนนะคะ สนับสนุนเสื้อของเราแล้วก็ รายได้นะคะกำไรแล้วก็เอามาทำเป็นที่ขัดตัวช้างอย่างนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุน เสื้อสวยๆจากช่องกวยเจียงนะคะ ท่านใดที่ สนใจนะคะ ก็ยังมีนะคะ ยังมีเสื้อสวยๆอยู่นะคะ ทุกท่าน ฝากพ่อพ่อแม่แม่สนับสนุน เสื้อสวยๆจากทางช่องกวยเจียงได้นะคะ โอ้ แม่ยายดู ห่วงกินอย่างเดียวเลยนะคะ จะดึงแต่ต้นกล้วยเลยนะคะ วันนี้ จะดึงต้นกล้วยนะคะ ห่วงกินมากนะคะ ดูจากหุ่นดูจากหุ่น ห่วงกินเหลือเกิน แม่ใหญ่ก็เป็นช้างที่ ตัวเมียนะคะ ที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่สมชื่อนะคะ ใหญ่มากๆเลย กินเก่งนะคะ คุณแม่กินเก่ง คุณแม่กินเก่งเหลือเกิน โอ้ เดี๋ยวเราให้ดูด้านนู้นมีอะไรกัน ด้านนู้นก็เล่นน้ำกันนะคะนุ่น ครอบครัวพี่ไม้นุ่น กับพี่ฟิล์ม กับน้องจิ สุพรรษา มีความสุขกันมากเลย พี่แก้ว ก็เพิ่งหาย อาการท้องเสียนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพาพี่แก้วอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวนะคะ โอ้โห ซุ้มของเรา
โอ้ย จับลงจับลง จับลง จับลง จับลงจับลง จับลง
<laughs> ห่วงกินมากเลยนะคะแม่ใหญ่ เนาะคุณพ่อเนาะ ห่วงแต่กินนะคะดู มือไม่นิ่งเลยนะคะมือนี่ นั่นนั่น ดื้อนัก โดนคุณตาตีเลย เอ๊ะ นั่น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  ล้มแล้วล้มแล้วต้นกล้วยเรา จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ไม่ไหวแล้วฉันหิวเหลือเกิน ไม่ไหว รอตารอใจฉันเหลือเกิน ฉันดึงมากินเลยจ้า แม่ใหญ่บอกนะคะ หิวมากหิวมาก ฉันหิวมาก ฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องได้กิน นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุนค่าอาหารให้กับช่องกวยเจียงนะคะ คุณแม่ สุภาวรรณนะคะสารพัด จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสนับสนุนมา500คะแนนนะคะขอบคุณท่านมากเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ซื้ออ้อยนะคะเดี๋ยวเราจะสั่งอ้อยมาให้ซุ้มช้างของเรานะคะซุ้มกวยเจียงนะคะ ท่านส่งคะแนนมาให้500คะแนนนะคะก็ ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จน มีกินมีใช้ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะขอบคุณคุณแม่สุภาวรรณด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เรามาดูวิธีการนะคะว่าสองควานนี้จะทำอะไรกัน ช้างมีความสามารถเยอะนะคะทุกท่าน นิ่งนิ่งนิ่งแม่ใหญ่ ดูหยอกกันนะคะ แม่ทองคูณกับน้องใจบุญ
เอา
อ้าว
เอา
พอดี หลอดตรงนี้เสียนะคะ
เดี๋ยวไปที่กับเครื่องยุ่งอ่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่ควาน ขี่ช้างเปลี่ยนหลอดไฟนะคะทุกท่าน
โลกตีน้ำไอ้ควายอยู่ไหนนี่ล่ะ ไม่ควายไหนนี่ล่ะ ควาย ไอ้ ควาย เอา เอา โอ้ย เอา
เอานิ่งนิ่งแม่ใหญ่นิ่งนิ่งนิ่ง
เอาไม่นะไม่ให้ เอา
เออเอา
พิจารณา ให้กินได้เยอะ กูก็เราแพ้ลงไปเนาะ โอ้ยไม่คนตัดให้
ควานเอกลัวมากเลยค่ะ
เอา ไอ้พี่โย เอา
เปลี่ยนหลอดไฟนะคะเพราะว่าหลอดตรงนี้เสียนะคะ
เอา
ขี่ช้างเปลี่ยนหลอดไฟ หลอดนี้เป็นไฟ
เอาเอา
หลอดกันยุงนะคะหลอดเหลืองไล่ยุง
เอา
ป้องกันยุงนะคะ
โอ้ย
เอานิ่งหน่อยแม่ยายนิ่ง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  จะเปลี่ยนหลอดให้นะ
เอา
กันยุง
เอา เอา แล้วเอา เอา ไอ้เยอะ เอา เอานิ่งแล้วนี่คุณนักลองไป มายุ่งยิ่งแล้ว แต่เมื่อกว่าเพีย ไอ้เจ้าบุญวิจารณ์บุญไหม ไอ้เจ้าก็บุญวิจารณ์ไหม
เราตวงคลั่งไหม
ตัวจริงตัวอะไรตัว กำลังไง
อาจริงเอากันหรอใจ ตอนนี้ภารกิจเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้พี่ควานเอมาเปลี่ยนให้นะคะ โดยขี่แม่สมใจ แม่ทองคูณนะคะ ลงแล้ว ได้หลอดไฟอันใหม่แล้ว
มา เอา กินอย่างเดียวอย่างเดียวมา
นั่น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 จะกินอย่างเดียวเลยถอยเลย
มา มามากินอย่างเดียว ตัวนี้ ยกใจ
ภารกิจ ขี่ช้างเปลี่ยนหลอดไฟ เป็นอันสำเร็จ เรียบร้อยนะคะ หลอดไฟไล่ยุงนะคะ ก็ซุ้มของเราก็จะติดเป็นไฟไล่ยุง แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้เราช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆกันต่อไป ไหนคุณพ่อ เอายาให้เขาหน่อย
ปิดคลิปก่อนก็ได้เอา
ไอ้ส้มมันไอ้ยวง อ้าว ไม่นิ่งเลยห่วงกินอย่างเดียวเลย แม่ทองคูณนี่ กินเก่งมากเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ สุดเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ
ครับ
มีเสียงไหมมีเสียงไหม
เสียงไหมเสียงเร็ว
เสียงก่อน
เสียง
โอ้แม่ใหญ่เรามีเสียงเลยนะคะสวัสดีค่ะ